สวัสดีครับผมบอมครับบูมครับในคลิปนี้มาทําอะไรครับก็คลิปนี้นะครับพวกเราจะมาถ่ายวันออกกําลังกายของพวกเราให้รับชมกันนะครับก็วันนี้นะครับเป็นวันเล่นอกนะครับผมก็ไปรับชมกันเลยครับใครเลยครับเ็สเกิล Okay, I'm Okay, Hope I don't regret this, hope I don't regret this I'm feeling hella reckless, cashing all my checks, the keys on my neck, shit, she's on the offensive I do not know my set list, still I'm gonna get this. Yeah, I have a death wish, live until I'm breathless I'ma stay perfect aggressive she gonna stay obsessive okay. life is so expensive do everything excessive i think my brain's defective yeah can't think when she's aggressive yeah she snuck into my section yeah you think i learned my lesson okay. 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 เราก็จะมาปั๊มอกบนแยกกันนะครับโดยเราจะใช้ 8, น้ำหนักตามที่เราไหวเลยนะครับปคปับเบาตามขนาดที่เราต้องการเลยนะครับมุมแต่ละคนอคกซาแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะนะครับนะเล่นตามจังวนที่ไหวนะ No sleep, no sleep. She's sitting up in the front of the class Using that ass, she gonna pass Keeping her pad and her pen in her lap She been so bad with the men in her past Now she just want the professor so bad I'll give her lessons that she never had Like taking a freshman and teaching her math I'll keep her guessing until she a She always leaves them guessing They don't know what's next, man Learned it from the best, man She loving every lesson With hands on sessions Points for attendance She asks a lot of questions ท่านี้นะครับเป็นาเคเบิ้ลไฟล์นะครับผมก็เราจะมาเล่นอกล่างกันนะครับโดยการไฟล์เข้ามาโอเคนะครับก็เล่นน้ำหนักตามทิ้งไหวได้เลยนะครับโอเค Let's go She had a confession Yeah She wanna stay for a minute She wanna play for a minute She wanna stay for a minute And now I'm all up in it I'll be back in a minute I'll be back in a minute Make a track in a minute And I'm and all we up ain't get no sleep. These girls don't even know me. Like Drake, I'm getting trophies. You want it, girl, then show me. Yeah. And we ain't getting no sleep. These girls don't even know me. Like Drake, I'm getting trophies. You want it, girl, then show me. Cause we ain't getting no sleep. Yeah. No โอเคครับท่าต่อไปนะครับเราก็มาเล่นอกบนเหมือนเดิมนะครับผมแต่ครีนี้นะครับเราจะมาเล่นอกบนและอกบนด้านในด้วยนะครับผมโดยการเราจะลบน้ำหนักลงมานะครับงั้นลองมันเริ่มกันเลยนะครับใช้น้ำหนักที่พอดีพอดีนะครับไม่เบาแล้วก็ไม่หนักจนเกินไปเอาให้เราสามารถเล่นซูเปอร์เซตได้นั่นเองนะครับผมพร้อมแล้วก็ไป This legacy, you gon' see what's left of me, you gon' see success in me. You ain't seen the rest. Of I me. just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it known. They call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive, even though Joey ain't gonna lie, life's tough. Try to get by life's rough. Try to do it right, it's not enough. Even though you try you โอเคนะครับหลังจากที่เราออกกำลังกายนะครับไปประมาณ5้าท่าแล้วนะครับเราจะมาปิดท้ายด้วยการเล่นเคเบิลไฟนะครับผมจะเป็นการเล่นคู่นั่นเองนะครับโดยการที่เราจะเล่นตามจำนวนทางที่เราไหวนะครับน้ำหนักตามที่เราไหวเลยนะครับผมโอเคเพื่อนท่านี้นะครับเป็นท่าที่ผมเพลินชอบมากเลยนะครับแล้วก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนเอาไปเล่นด้วยนะครับ อเคนะครับก็จบแล้วนะครับสำหรับวันเล่นอ,อกนะครับหุ่ออลังการอ,อกนั่นเองนะครับในเรื่องของวันอกลังกายนะครับจํานวนครั้งนะครับจานวนเซตนะครับน้ําหนักที่ใช้นะครับอันนี้เพื่อนๆสามารถเลือกได้ตามที่เพื่อนเ,เ,เ,เพื่อเล่นไหวเลยนะครับแล้วก็ท่านะครับเวลาเราเล่นนะครับเน้นในการจับโฟกัสนะครับเ,เพื่อนๆนะครับสามารถปรบมุมปรับองศา ได้ตามใจชอบเลยนะครับเพราะว่าสรีระร่างกายของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับองศาที่เราเล่นได้ก็ไม่เหมือนกันนะครับแต่อย่าลืมนะครับเวลาเราเล่นอกนะครับไม่ว่าจะเป็นท่าไหนก็นมแต่นะครับแอนอกรับตลอดนะครับเพื่อให้โดน้าอกของเรานั่นเองนะครับผมโอเคนะครับก็สาหรับวันเล่นอกในวันนี้นะครับผมต้องบอกเลยนะครับว่าอาจจะเหนื่อยนะครับแต่ว่าด้วยความที่เราออกมานานนะครับก็เลยไม่เหนื่อยเท่าไหร่เนาะ นะครับแต่ว่าการออกกาลังกายครับไม่ว่าจะเป็นวันเล่นอกเล่นขาเล่นหลังอะไรก็แล้วแต่นะครับขึ้นชื่อว่าออกกาลังกายเหนื่อยหมดนะครับแต่ในเมื่อเราอยากมีหุ่นดีเนาะอยากอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองพัฒนาตัวเองนะครับเราก็ต้องลงมือทํานะครับผมทําอย่างเดียวครับผมแล้วผล,ลัพธ์มันจะเห็นในวันข้างหน้า นะคะหุ่นที่ผมกับพี่ชายได้มาในทุกวันนี้นะครับพวกเราต้องบอกตรงนี้ว่าพวกเราไม่เคยเข้ายิมเลยสักครั้งเดียวนะครับออกกําลังกายที่บ้านล้วนๆนะครับผมเน้นกินอาหารนะครับผมอาหารนะครับที่ผมอยากจะแนะนํานะครับผมในหนึ่งมื้อเนี่ยต้องมีให้ครบ3มอย่างนี้นะครับผมโปรตีนคาร์โบไฮเดรตและไขมันนะครับผมไขมันที่เกิดจากการ คำกับข้าวพวกน้ำมันนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับในแต่ละมือนะครับแล้วก็อย่าลืมกินโปรตีนให้ถึงกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าไปอดข้าวเยอะนะครับเพราะมันจะทําให้เราหิวและไม่มีแรงในการที่จะเอามายกเวทนั่นเองนะครับอยากจะสร้างกล้ามเนื้อไม่ต้องมีตัวแป้งนะครับผมเน้นโปรตีนนะครับผมเน้นคาร์ดิโอเน้นเล่นเวทนะครับผมรับรองว่ากุ่นของคุณจะสวยแน่นอนนะครับ หุ่นที่เรามีทุกตอนนี้นะครับผมก็ยังไม่ได้สวยอะไรมากมายเนอะยังไม่ได้เห็นซีแพคมากมายนะครับผมแต่วันหนึ่งนะครับสำหรับผมและพี่ชายนะครับผมใช้ความสม่ําเสมอนะครับออกไปเรื่อยๆนะครับผมไม่เร่งรีบกับมันนะครับผมเชื่อว่าไม่เกินปีหรือ2ปีนี้นะครับผมผมจะเห็นซีแพคแล้วมีหุ่นที่สวยและชัดให้ท่านผู้ชมรับชมแน่นอนครับขอบคุณครับ โอเคนะคบสำหรับในคลิปนี้นะครับถ้าเกิดมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับก็ฝากด like, กดไลค์กดซับสไคร้กดกระดิ่งกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล่ถ้าเกิดใครนะครับชอบคลิปวารออกกำลังกายแนวนี้นะครับก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับอยากให้เรามาถ่ายวัดออกกำลังกายแบบไหนก็บอกได้นะครับครับผมคลิปนี้มีเท่านี้นะครับบ๊ายบายบาย